สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับเกี่ยวกับการโจรกรรมรถใช่ไหมครับซึ่งหลายๆครั้งนะครับทางค่ายผลิตรถเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ได้ออกแบบระบบต่างๆเนี่ยเพื่อป้องกันในการโจรกรรมไม่ว่าจะเป็นสัญญาณการขโมยต่างๆใช่ไหมครับแต่ในว่าในล่าสุดนะครับจะมีแก๊งนะครับโจรกรรมรถเนี่ยอยู่แก๊งหนึ่งที่ใช้เทคโนโลยีนะครับในการโจรกรรมรถเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 นาทีเองครับโดยผู้ต้องหานะครับได้ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชายวัยกลางคน 3 คนนะครับก็ใช้ชื่อนามสมมุติว่านาย A นาย B นาย C แล้วกันนะครับซึ่งออกนะครับในการโจรกรรมรถเนี่ยย่านอยุธยาสระบุรี และก็นครนายกเป็นหลักนะครับโดยมีผู้เสียหายเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับก็หลังถูกจับกุมนะครับเอาใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับเกี่ยวกับการโจรกรรมหรือว่าการขโมยรถนะครับซึ่งผู้ผลิตรถเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้มีการออกมาตรการต่างๆหรือว่าพัฒนาระบบเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยให้มีระบบในการกันขโมยหรือว่าเซ็นเซอร์การขโมยเนี่ยที่รถหลายๆรุ่นเนี่ยก็มีติดตั้งมาไว้แล้วนะครับแต่ก็จะมีแก๊งโจรอยู่แก๊งหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่เหนือกว่านะครับในการโจรกรรมรถเนี่ยและใช้เวลาเนี่ยเพียงแค่ 2-3 นาทีต่อคันเนี่ยก็สามารถโจรกรรมได้แล้วครับโดยแก๊งนี้นะครับจะประกอบไปด้วยผู้ชายวัยกลางคนเนี่ย3คนนะครับใช้ชื่อว่าใน A ใน B ใน C แล้วกันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถูกจับกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทั้งเขาเนี่ยได้วางแผนนะครับในการโจรกรรมรถเนี่ยย่านพระนครศรีอยุธยาสระบุรี และก็นครนายกเนี่ยจนให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความเดือดร้อนเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับหลังจากถูกจับกุมนะครับเขาก็สารภาพนะครับว่าเขาเนี่ยใช้เวลาในการโจรกรรมรถเนี่ยต่อคันแค่ประมาณ 2-3 นาทีเองนะครับโดยเขาเนี่ยจะแบ่งกันเป็นทีมนะครับทีม 3 คนจะมี 1 คนนะครับที่ดูต้นทางและ 2 คนเนี่ยเป็นทีมในการโจรกรรมครับโดยอุปกรณ์ในการโจรกรรมนะครับเขาจะใช้เนี่ยเป็นกล่อง ECU ครับ3กล่อง แล้วก็อุปกรณ์การงัดแงะนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยงัดแงะเสร็จเรียบร้อยจะ connect ในส่วนของกล่อง ECU เนี่ยแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็สามารถนำรถเนี่ยออกไปได้เลยใช้เวลาโดยรวมเนี่ยแค่ประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นนะครับโดยนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยโจรกรรมรถสำเร็จนะครับจะนำรถเนี่ยไปขายให้กับประเทศเพื่อนบ้านครับโดยจะผ่านทางช่องทางธรรมชาติที่จังหวัดจันทบุรีครับถ้าเกิดว่ารถคันนั้นนะครับมีมูลค่าเนี่ยเขาก็จะขายเนี่ยให้กับนายหน้าเนี่ยประมาณ 150,000 บาทถึง 100,000 บาทนะครับแต่ราคารถจริงๆที่เราซื้อมาเนี่ยน่าจะราคา 700,000 800,000 900,000 ประมาณนี้เลยนะครับก็หลังจากที่ตำรวจนะครับได้สอบปากคำก็ได้รับความนะครับมาว่ากล่อง ECU หรือว่าเทคโนโลยีที่เขาใช้ในการโจรกรรมรถเนี่ยเขามีการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยมาจากต่างประเทศแล้วได้มีการเรียนรู้แล้วก็ปรับมาใช้ในเรื่องของการโจรกรรมนั่นเองนะครับก็หลังจากนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับส่วนใหญ่คอมเมนต์เนี่ยก็มาติเตียนนะครับอารมณ์ประมาณว่า เทคโนโลยีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เกิดประโยชน์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีความรู้ในเรื่องรถยนต์เนี่ยทำไมคุณไม่ไปเปิดอู่ซ่อมรถหรือว่าอู่จูนรถหรือว่าอู่ที่แบบพัฒนาเรื่องของศักยภาพรถยนต์ล่ะมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่าอันเนี้ยคนเขาซื้อมารถคันนึงอะแพงนะ700,000 800,000 900,000เนี่ยแล้วคุณมาขายคันละแสนเนี่ยนะโอ้โหมูลค่ามันหายไปเยอะเลยนะทำไมไม่เลือกทำอาชีพที่สุจริตล่ะมันน่าจะดีกว่านะหรือหลายๆคนนะครับเขาก็มองประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เราต้องระวังนะเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีนั้นน่ะเป็นเทคโนโลยีที่ดีมันก็ดีนะแต่มันก็อาจจะมีเทคโนโลยีที่แบบคนไม่ดีเนี่ยนำมาใช้แบบนี้ไงทำให้เขาเนี่ยโจรกรรมเนี่ยง่ายมากๆเลยนะไอ้พวกระบบรักษาความปลอดภัยหรือระบบการขโมยต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าใช้ไม่ได้ซ้ำไปถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเลือกที่ใช้วิธีนี้หรือว่าเลือกที่ใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยมาตอบโจทย์ประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ซึ่งนะครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับก็มองว่าเรื่องโจรกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ และการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในทิศทางประมาณนี้มันก็ยิ่งไม่ดีใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือกที่ใช้เทคโนโลยีเนี่ยในทางที่ดีเนี่ยมันน่าจะส่งผลดีต่อเราและก็สังคมเนี่ยมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากแชร์ทัศนคติยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้ครับ